เนี่ยที่ว่าขาดจากสมมุติ นี่สมมุติที่มันหนักด้านกันระหว่างพ่อระหว่างแม่พี่น้องวงศาคณาญาติที่หนักด้านกัน รัดตึงในจิตเหมือนกับเถาวัลย์ที่รัดตึงต้นไม้ สมมุติที่รัดตึงจิตมีพ่อแม่ความรักความชังพี่น้องวงศาคณาญาติคนรักคนหวงที่มันพันธนาการจิต มาหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านล้านล้านชาติหรือประมาณชาติไม่ได้ มันขาดจากบ้านครั้งแรกพี่นาวนะลูกนะ นั่นแหละ ผางออกจากกันเลยนั่นแหละ ความรู้สึกนึกคิดต่างๆที่เป็นความรู้สึกนึกคิดเก่าๆหายเงียบไม่มี เป็นผู้ใหม่ ไม่มีคำว่ารักคนนั้นรักคนนี้ไม่มีคำว่าโกรธคนนั้นเกลียดคนนี้ไม่มีเลยอู้มันจะจันนะ จิตพุ่งทะลุกามโลกรูปโลกอรูปโลก เข้าสู่จักรวาลอนันตจักรวาล โอ้ยเหมือนกับอลังการงานสร้างพูด ออกมาเป็นสมมุติไม่ได้ มันจะจันที่สุด ช่วงเหมือนมะขาวนี่ นี่เรียกว่าสมมุติขาดขาดแบบนี้ ไม่มีคำว่ารักคิดถึงพ่อแม่อีก ไม่มีคำว่ารักคิดถึงคนรักพี่น้องวงศาคณาญาติหมู่พวกและสิ่งของใดๆทั้งสิ้น เหมือนกับขาดสะบั้นออกจากจิต เหมือนกับเถาวัลย์ที่พันต้นไม้ ถูกโค่นถูกฆ่าถูกทำลายไปหมดต้นไม้สะอาดสะอ้านเตรียมตัวที่จะ เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่นี่คอยวันแต่จิตไม่ได้คอยวันนะ เวลามันขาดจากสมมติพุ่งเลย ทะลุกามโลกรูปโลกและอรูปโลก เหมือนกับฟุตบอลสามลูกเรียงกัน พุ่งทะลุสามโลก เหมือนพุ่งทะลุฟุตบอลสามลูก เหมือนกับยิงลูกศร ทะลุ ฟุตบอลสามลูกที่เรียงกันอยู่นั่นแหละสามโลกกามโลกรูปโลกและอรูปโลก จิตทะลุโลกได้ออกไปนอกโลกเป็นในจักรวาลอนันตจักรวาลเคว้งคว้างแต่พลังจิตไม่ได้เคว้งคว้าง หูไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะ แต่ตั้งแต่วันนั้นแหละ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนั่นแหละ จิต ไม่ใช่จิตธรรมดาแล้วนะ ใจไม่ใช่จะใจธรรมดาแล้ว นี่ต้นม่วงต้นนั้น เสียดายว่าไม่ได้เหลือซากเลย เนี่ยที่มันดาวตลกที่มันขาดจากสมมุติ โอ้ที่บอกว่า ไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนนะ ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน นี่แหละความมหัศจรรย์นี้มันประมาณไม่ได้ ไม่รู้จะเอาสมมุติตัวไหนออกมาพูดให้ความมหัศจรรย์ตัวนี้ ออกมาเป็นรูปเป็นร่างเผยแผ่ให้หมู่คณะ ได้รับทราบรู้เห็น มหัศจรรย์จริงๆนะลูก นั่นแหละคือการขาดจากสมมุติเป็นอย่างนั้น ไม่มีเครื่องพันธนาการรัดดึงจิตอีกแล้ว มันก็จิตสะอาดสะอ้าน เห็นการพุ่งทะลุของจิตทะลุโลกทะลุจักรวาล ไม่มีที่หมายและไม่เห็นการหยุดของจิต มหัศจรรย์จริงๆนะ มันก็ตัวนี้ล่างเบาวิว ลงทางจงกรม ตั้งแต่สามโมงเย็น เอาตั้งแต่สามโมงเช้า จนถึงสามโมงเย็น ดับพับอยู่อย่างนั้น กระดูกกระดูกก็จะเห็นกระดูกอยู่อย่างเดียวเหยียบย่ำอยู่ในกระดูก ร่างกายตัวเองก็เป็นกระดูก กำหนดเห็นเฉพาะเท้าสองข้างก็จะเห็นเฉพาะเท้าสองข้างเดินกลับไปกลับมาอย่างเดียว กำหนดให้มีกระดูกเต็มในทางจงกรมกระดูกในทางจงกรมก็เต็มอยู่อย่างนั้นอย่างเดียว เห็นไหมล่ะ จะรวมอยู่เป็นปัจจุบันอยู่อย่างนั้นกี่ชั่วโมงก็ตาม กลางคืนก็เหมือนกัน อุปถากครูบาอาจารย์เสร็จปั๊บ หกโมงเย็นทำวัดไอ้เขาทำวัด ทำวัดสวดมนต์เรียบร้อยแล้วแหละ รวมกันทำวัดสวดมนต์ หกโมงเย็น เริ่มเลย วันนั้นลงทางจงกรมช่วงที่มันดับนรกนะ จากหกโมงเย็น อยู่อย่างนั้นไม่มีคำว่ากลางคืนกลางวันเพราะจิตมันสว่าง จนถึงช่วงเช้า ไม่มีคำว่าเมื่อย ล้าและ ความการปรุงการแต่งเขาไปยุ่ง นี่แหละปีติ ที่มันที่มันแรง ที่มันได้จาก ตัดขาดจากสมมุติตอนนั้นแหละ นี่จะเป็นอย่างนี้ลูกเนี่ย ไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน ไม่เคยมีครูบาอาจารย์รูปไหนเทศไว้ และไม่มี ในตำรา ที่บ่งบอกไว้อย่างนั้น เพราะมันเห็นเองมันรู้เองเห็นเองก็มันอู้ยไม่เคยผมไม่เคยเห็นนะทุก อย่างนี้ไม่ได้ไม่ไม่มีคำว่าสะทกสะท้านอะไร ความโกรธ ไม่มีแล้ว ความรักไม่มีแล้ว เป็นสภาวะอีกสภาวะหนึ่งที่ตัดขาดจากสมมุติ ไม่มีสมมุติใดๆเข้าไปยุ่งในจิต ตัวนั้นอีกเลยมหัศจรรย์จริงนะลูกนะ นั่นเลยพูดให้ฟัง ที่